ยังไงเธอก็ได้ไปให้ฉันเสียใจ นานกว่านี้จะได้หรือ
โอ้ยเฮีย
สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายครับผม
ครับผม
วันนี้คุณอยู่กับน้าหนวดอีกแล้ว
ครับผม
และยังอยู่กับ POPมั้ย นะครับ
อีกแล้วครับผม
ดูเสียงเปลี่ยนๆนะครับช่วงนี้
โอ้โหจากคลิปที่แล้วก็ไม่ใช่น้อยนะ คือผมว่านะก็ ถ้าคิดเป็นช็อตก็ได้สัก3ช็อต
วันนี้ครับเราจะมาเล่นเกมที่ต้องบอกว่าท้าทายสมองมาก คุณนอนมาเยอะเปล่า
ก็เกือบเยอะมั้ง
นอนดึกนอนดึก
โอเคก็แปลว่าไม่ค่อยเต็มแหละครับ
เตรียมตัวแพ้ได้เลยนี่กูนอนมาเยอะมากนี่กูนอนมา3 วันแล้ว เกมนี้นะครับคือเราจะมาร้องเพลงกันแต่ว่าเราจะไม่ได้ร้องธรรมดา
ครับผมก็ไม่คิดว่าจะธรรมดานะครับผมเจอเทปที่แล้วเข้าไปผมก็
เริ่มสาคอหรือยัง
เช็ดแว่นแป๊บ
การร้องเพลงของเรานะครับจะมาจากการจับฉลากครับว่าเราจะได้เพลงอะไร จับฉลากอันแรกเป็นเมโลดี้ครับ และจับฉลากอันที่สอง เป็นเนื้อเพลงครับ
คุณอย่าบอกนะว่า คุณจะเอาทั้งสองสิ่งนั้นมารวมกัน
เอามารวมกันครับผม คุณเอกคุณคิดว่าไงครับเนี่ย
แค่คิดก็สนุกแล้ว ท้าทายเหลือเกิน
เอาเลยพี่จับเลยครับ
โอเคครับผมหยิบมั่วๆมาแล้วครับหนึ่งงานครับ ดวงผม
อันแรกจะเป็นเมโลดี้ถูกไหมพี่
พี่ตัดแว่นให้หน่อย
ของซีเรียสเบคอน
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้ อีกหน่อย
ขอโทษพี่
ครับ
เพลงที่ผมเลือกมาเองด้วย มันจับไปดำไปแดงนะ ฉันมาบอกว่าเอ้า
โอ้โห
ฉันมาบอกว่าฉัน เอง
สิ่งร้องในเมโลดี้ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
ตาลอยเลยกู
ทีมไหนที่ทำไม่ได้จะโดนดีดมากอกนะครับผม
ครับผม
เอาเมโลดี้ก่อนเลย
ฉันมาบอกว่าฉันเองที่ขอเลือกเดินจากไป
อันนี้ตอนจบอันนี้ตอนจบตอนจบ
ได้
หมดเวลาครับ
โอเค
ถ้าพลาดครั้งเดียวคือพลาดเลยนะคะ
one two three
ฉันมาบอกว่าฉันเองที่ขอเลือกเดินจากไป ก่อนอะไรอะไร ให้เรามองหน้ากันไม่ได้ ก่อนที่ฉันจะไป ทำร้ายใครต้องบอกว่าฉันเองที่ขอเลือกเดินจากไป ยอมตัดใจเพื่อทำให้เธอ ได้พบกับคนที่ใช่ เรียบร้อยไหมวะเนี่ย
แพ้แล้วอ่ะ
ไม่ได้ คือเมโลดี้มันจะเป็น
อ๋อ เอาชิบหาย
ใช่เราต้องยอมจำนนแล้วพี่
ขอมือหน่อยครับ
ดิดมากอก ของถนัดพี่ดิ
ลอยๆเลย
ลอยๆด้วยเหรอ โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮีย
อุ้ยพี่สงดีดแรงอ่ะ เฮ้ยเอาจริงเลยเหรอ เดี๋ยวพี่ให้พี่เอกดีดผมป่ะ
ได้
เฮ้ย
เอาแบบเบ๊ๆก่อน
อ๋อค่อยๆละลายพฤติกรรม
ผมก็ไม่อยากจะบอกเลยว่าเราเคยแข่งดีดมาก่อนเขาแล้ว คนนี้เนี่ยเขาแข็งแกร่งที่สุดในออฟฟิศผมแล้ว
จริงป่ะ
พี่เหว่งพี่เติร์ดดีดผมไม่เจ็บเลย
จริงป่ะ
จริงแต่ผมดีดใครไม่เจ็บเหมือนกันนะ
แต่ผมอะนิ้วบวมไปอาทิตย์
อันแรกนี้จะเป็นเมโลดี้นะครับ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
อุ้ยอันนี้ผมเลือกมาเดี๋ยวผมจำได้
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธา
เตรียมตัวเลยเดี๋ยวผมแบกพี่เอง
เอาเว้ย
ผมคือเดอะแบก เนื้อเพลงคือ ฝนตกไหม
เฮ้ย ง่ายไหมถือว่าง่ายไหมไม่รู้ดิอ่ะ
ไม่นะ
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
จับเวลา1 นาที
แค่อยากรู้ว่าฝนตกไหม กูได้
เอาเลยค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ
โอ้
ได้ว่ะ
ขึ้นให้ผมขึ้นเขียงเลยไหม
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอนั้นมีฝนตกไหมสักบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใครฉันพร้อมจะไปในคืนที่ฝนโปรยลงมาอากาศชื้นและคืนนี้ระวังหนาวนะเป็นแบบนี้
โอ้โห มอบถนัดดีเดียวกันสายตาว่างเปล่า โอ้โหวะ
โอ้
แต่ฝั่งนู้นมอบเลยอ่ะถูกป่ะ
ชัวร์ไหมเนี่ยโต้มึงชัวร์ไหมเนี่ย
ชัวร์เมโลดี้เป๊ะเลย
มันเป๊ะใช่ไหม
เป๊ะแต่ เอาแล้วถ้าเนื้อร้องเขาเกินมานิดนึงได้ไหม
ไม่แต่กูร้องเกินไงถูกป่ะ มุกมันคือเท่านั้นถูกไหม
เพราะว่าไอ้ตรงที่เกินอ่ะคือถึงจะผิดแต่ว่าไม่อยู่ในโจทย์
ไม่ได้อยู่ในโจทย์นี่
เราแพ้แล้วล่ะ
เออ
เดี๋ยวโอ้โห มือสั่นเลยนั่นน่ะโอ้โห
อย่าไปดื้ออย่าไปดื้อ อย่าไปดื้อ
ไม่เจ็บ
ตัวนะครับ
ครับผม โอ้โห
ได้อยู่อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เขาเบาให้เราเขาเบาให้เรา โอเคครับ
มาเลยครับ
พี่จำเมโลดี้ก่อนเลย
โอเคครับผมหยิบมาแล้วครับเมโลดี้ของผม
เฮ้ย
รักแรกพบ Tattoo Colour
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใจ
กลับตัวกลับใจเอ้ย
อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ข้าง
จับเวลาครับ
เฮ้ยโคตรยากเลย
เอานั่นไง
เดี๋ยวนะ
หมดแล้ว
มา popมั้ย
เอาเลยครับ
one two three one
อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ ข้างฉันก็เธอคือคนสำคัญบอกเลยไม่ต้องเกรงใจ อยากดีพอให้สม กับความรักที่เธอให้ มาเข้าใจไม่มี อะไรที่
เฮ้ย
ดีใจชิบหายด้วย
คุณโต้คุณคือผู้กอบกู้
เชียเพลงไม่ยากสัตว์
อุ้ยตัวสั่นไปหมดเลยอะ
เอาเลยครับ
เอาเลยครับ
โชคดีนะที่เราก็ไม่ได้ใส่เต็มเหนียว
โอ้
ยกูเจ็บเอง
กดดันเลยอะ
เราต้องเอาคืน เราจะลั่นเมโลดี้ครับ
เป็นมือที่คุ้นเคยไหมนะ
นอนน้อย
คุณแชมป์สุภวัฒน์
เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้วทำไมคืนนี้มันช่างยาก
ทำไมวันนี้มันช่างยาวนานมันทรมานหัวใจ
เพลงนี้เขาได้เปรียบเพราะมันมีลูกเอื้อนเยอะ
โอ้โหโชคดีอะไรอย่างนั้น ยังไงก็ได้ไป
เองด้วย
หยดน้ำตายังไม่ทันหล่นลงถึงบนพื้นช่วยฟื้น
หยดน้ำตายังไม่ทันหล่น
ได้ ได้แล้ว มาพร้อมพร้อมพร้อม
เห็นลางเลย
มา one two
หยดน้ำตายังไม่ทันหล่นลงถึง
บนพื้นช่วยฟื้นหัวใจเธอ เองสักหน่อยได้ไหม ยังไงเธอก็ได้ไปให้ฉันเสียใจ นานกว่านี้จะได้หรือเปล่า จบปุ๊บพอดีครับ
อุตส่าห์ดีใจกับรอบเมื่อกี้นี้
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอาการมาอาการมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่เนี่ยเขาแข็งแกร่งที่สุดในออฟฟิศผมแล้ว
เทปนี้เรายังยัดดีกันอยู่
โอ้ นิดนึงโอเคครับผมโอเคอยู่
ผมว่าเพลงนี้รู้สึกมันร้อนๆมันได้
เฮ้ย เฮ้ยผมไปเล่นไป
คืนกูสา
คันมันสู้เลิกกันอีหลี ให้ทักแชทเฟซกูมาภายใน
เอาเนื้อเพลงครับ
คราวหน้าถ้ามี EP 2 กูจะเลือกแบบพวกเมาคีล่าสัตว์ อะไรอย่างเงี้ย
เพลงอะไรครับ
ดูดี
ดูดี
โอ้โหแต่ละเพลง
แบบเดียวกับฉันที่
2 นาทีครับเดี๋ยวเวลา
แบบเดียวกับ ฉันที่มองแกอย่างนี้เหรอ แกลองมองในตาเขาท่า มีสายตาเฮ้ยเฮียมาทักแชทเฟซกูมาทั้งชีเฮ้ยเอาเลยปะล่ะเฮ้ย
ได้
ร้องจริงมึงอย่าพลาดนะ
โอเค
ไปครับ
เลย
1 2 3 4
แกลองมองในตาเขาท่า มีสายตาแบบเดียวกับฉันที่มองแก ตลอดมาก็แปล ว่าหลักหมดหัวใจแกลองบ้าของมือเขาถ้ามีสัมผัสไม่ต่างโอ้
ได้วะ
จากครั้งที่ ฉันเคยได้ จับไว้แสดงว่าเขานั้นเฝ้ารอ ทั้งชีวิต
โอ้โห เพลงมันยากสัส เพลงมันยากสัสมอบเลย
โอ้ยอย่าพลาดเลย ไม่คุยคนเสียดายเลย
เราเอาแค่นี้พอ
โอ้ยเสียดายอ่ะโอ้โหแต่ลงได้ติดเพื่อนอีก
สรุปก่อนนะ
แพ้อีกแล้ว มาเยือนเขาคาบ้านเขาอีกแล้ว
POPมั้ยก็ยังคงรักษาสถิตินะครับสู้กับใครแพ้เขาหมดต่อไปนะครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ติดตามดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์ให้ POPมั้ย
นะครับ
ผมแล้วก็น้าหนวดนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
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 คืนกูสา คืนกูสา
ไอ้เหี้ยมันทำได้ไงวะ